สวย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  แม่ไก่รู้สึกว่ามันทำให้แม่ไก่ดูผอมแล้วก็ดูเพรียวกว่ารุ่นเมื่อสักครู่ถ่ายแบบแล้วนะคะนางแบบสูง 174 ใส่สวยมาก แต่ยังไม่ได้ลงรูปเลยเพราะว่าของจะหมดแล้ว จุดเด่นนะคะของรุ่นนี้คือหนึ่งเลยคือผ้าเขาจะมีความนุ่มแล้วก็มีความฟู และสิ่งที่พี่ได้จากผ้านุ่มและฟูนะคะ ก็คือการใส่สบายนี่คือจุดเด่นของรุ่นนี้ ถามว่าอ้าวแล้วถ้ามันยืดเยอะแล้วนุ่มแล้วฟูขนาดนั้น มันจะได้ความกระชับไหมคะแอดมินขาสลับกล้องมาที่ครึ่งตัวแล้วเดี๋ยวแม่ไก่หันตูดฟึบเลยนะคะ พี่ว่ามันกระชับก้นไหมล่ะ เห็นไหมคะ ของใกล้จะหมดแล้วและไม่มีไซส์ S แล้วนะคะ คุณพี่เหมือนจะ 4XL ก็หมดด้วยด้านหลังอีกค่ะ เดี๋ยวหมุนให้ดูค่ะแม่ไก่หัน มุมซ้ายนะคะ และผ้าก็ยืดเยอะ แม่ไก่ยืดให้ดูนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะผ้ายืดเยอะมากพี่เห็นต้นขาแม่ไก่ไหมพี่เป็นยืดออกอีกอะแม่ไก่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดสิ้นสุดมันอยู่ที่ตรงไหนคือมันยืดเยอะมาก คือแม่ไก่เป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีนที่มีเนื้อสลาฟเพราะว่ามันดูแพงแล้วก็มันทำให้เราดูเพรียว และอีกอย่างหนึ่งคือแม่ไก่ชอบความคลาสสิกของ texture ผ้าที่เวลาใส่แล้วมันเห็นเส้นสลาฟแบบนี้ แล้วพี่เห็นไหมคะ อีกหนึ่งสิ่งที่พี่จะเห็นคือพี่เห็นความเนียนปะฟอกยังไงให้ดูเนียนมันจะดูเนียนแบบเนียนดูแบบดูละมุนไปด้วยกันหมดเลย นี่คือเรื่องของสีกับเรื่องของผ้านะคะ ทีนี้มาดูความยืดพี่จักรวาลไปทางไหน มันยืดได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ ลูกค้าบอกแม่ไก่นี่พูดเวอร์เนาะไม่แม่ไก่ก็เปรียบเทียบไม่เห็นภาพว่ามันยืดเยอะเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีอะไร ปลายขาเย็บเรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้แบบเรียบร้อยเรียบร้อยเลยใส่เดินทางหรือว่าใส่แบบวันนั้นแบบต้องการความสบายแต่ยังอยากเป็นยีนอยู่แม่ไก่แนะนำเป็นตัวนี้ position หลักคือใส่สบายนะคะ นั่งและยืนขึ้นมาแล้วเป็นยังไงโป๊ะก็คือโป๊ะดีก็คือดีนะคะอ่ะ1 2 3เราต้องมั่นใจในสินค้า ไม่โป๊ะนะคะ แล้วก็ไม่มีการจัดด้วย โอเคไหม